รายงานการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเข้ารับการคัดเลือกสถานศึกษารับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม โรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยไฮ ตำบลโนนป่าซาง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย บนเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ สอง งาน ห้าสิบ ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยการนำของนายวุฒิชัยดานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางยุพาภูมิพานิช รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินเชิงประจักษ์ คัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวิสัยทัศน์การดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม ที่ว่า นักเรียนโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง โดยคำนึงถึงหลักการเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตปัญหา นำพาสู่การปกป้องคุ้มครองนักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน นโยบายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม คือ ทำงานเป็นระบบ เคารพกติกา วาจาไพเราะอนุเคราะห์นักเรียนทุกคน โรงเรียนของเรามีการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามรูปแบบการบริหารงาน ทีมโมเดล ซึ่งได้ประยุกต์ใช้ทฤษฎีเชิงระบบเป็นกรอบการดำเนินงาน ก่อให้เกิดการวิเคราะห์และการแก้ปัญหาขององค์กรทั้งระบบ ซึ่งประกอบด้วย T Target E Evaluation A Active M Motivation โดยมีการกำกับติดตามอย่างเป็นระบบด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ด้านที่สอง มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ครบทั้ง ห้า ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การส่งเสริมนักเรียน สี่ การป้องกันและแก้ปัญหา ห้า การส่งต่อนักเรียน ด้านที่ สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และวิธีสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย อาทิเช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ผู้แทนทางศาสนา ผู้แทนสภาองค์กรชุมชน ผู้แทนครู ผู้แทนตำรวจ ผู้แทนสภานักเรียน ซึ่งมีบทบาทในการส่งเสริมและสนับสนุน และช่วยกันขับเคลื่อนบูรณาการภารกิจโดยรวมของสถานศึกษา เพื่อประสานความสัมพันธ์และสร้างความเข้มแข็ง ตลอดจนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา และนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุง พัฒนาในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบและครบวงจร ด้านที่ สี่ มีการส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ตลอดจนให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงาน นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือในทุกๆด้าน จากขั้นตอนการดำเนินงานทั้ง ห้า ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้ครูและนักเรียนมีความใกล้ชิดกัน ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต และเป็นแรงผลักดันให้โรงเรียนมีการขับเคลื่อนที่จะส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านต่างๆตามความสามารถ ทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนองตอบนโยบายของภาครัฐ อันได้แก่ กิจกรรมด้านวิชาการ มีผลสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ในระดับที่ดีขึ้น โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับทอง และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ และอีกหนึ่งกิจกรรมในการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาจนเกิดผลสำเร็จ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม มีโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ เป็นหนึ่งในการบูรณาการด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน นอกจากนักเรียนที่นี่จะได้รับประทานอาหารที่ทำจากไข่ไก่ที่สด สะอาด ถูกหลักโภชนาการแล้ว นักเรียนยังได้ฝึกการเสริมสร้างทักษะชีวิต คุณธรรม จริยธรรม สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการเป็นผู้ประกอบการที่ดี สามารถนำทักษะเหล่านี้ไปต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสาม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินเชิงประจักษ์ คัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ที่ส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างโอกาสและส่งมอบสิ่งดีๆ เชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน นักเรียน ชุมชน และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ พัฒนา และสร้างความสุขร่วมกันอย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ